บุญเกิดจากการเจริญภาวนา การทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ถือว่าเป็นวิธีการทำบุญที่ได้ผลบุญมาก ในทางพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ เราจะเคยได้ยินคำว่าภาวนากันบ่อยๆ เมื่อเกิดความทุกข์ใจก็ดี ภาวนาขอให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดี หรือไปขอพรอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆก็ดียิ่งสังคมในปัจจุบันนี้คนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ลี้ลับกันมาก การไหว้บูชาผีสางเทวดาโดยปราศจากการใช้เหตุและผล คนจึงเข้าใจผิดว่าตนเองสร้างบุญกุศล คำว่ากุศลก็คือความฉลาด ฉลาดในการทำบุญ ฉลาดในการทำคุณงามความดี ฉะนั้นคุณงามความดีบุญกุศลนั้น เราต้องสั่งสมอบรมให้เกิดมีในตนไม่ได้มีเพราะอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นไปไม่ได้ที่อยู่เฉยๆจะได้มีบุญ เป็นคนดีเลย ความดีงามนั้นหาซื้อกันไม่ได้ โจรลักขโมยไปก็ไม่ได้ รับมรดกจากใครก็ไม่ได้ ถ้าอยากได้ก็ต้องทำเอง สั่งสมเอง การอบรมสั่งสมนี้แหละ ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าภาวนา สั่งสมนั้นก็ต้องสั่งสมแต่คุณงามความดี ถึงจะเรียกว่าภาวนา คำว่าภาวนาแปลว่าความมีความเป็น หมายความว่าการทำให้มีการทำให้เกิดขึ้นในตัวเอง เพียรเจริญภาวนาคุณงามความดี เพียรในการเจริญบุญกุศล เพียรพยายามรักษาศีลของตนเองให้บริสุทธิ์ เป็นการอบรมจิตของเราให้สงบ อบรมจิตให้อยู่กับเนื้อกับตัว นี่แหละเป็นการเจริญภาวนา แต่การเจริญภาวนามันมีหลายระดับ เหมือนขั้นบันไดก็ว่าได้การปฏิบัติเราจะข้ามขั้นไม่ได้ จิตของเรานั้นมันมีระดับการปฏิบัติของมันอยู่ จะข้ามขั้นเหมือนตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ได้ เปรียบเทียบก็ได้ บางคนมีเส้นสายเลื่อนขั้นอย่างเดียว ทำงานไม่เป็น ไม่รู้เรื่อง สั่งงานอย่างเดียว บางอย่างมันก็มีรอบของมันอยู่ มีประสบการณ์ของมันอยู่ เหมือนนักมวยอย่างเนี้ย เคยได้ยินคำว่ากระดูกไม่ถึง นี่แหละลักษณะนั้นเราอาจจะข้ามขั้นเพราะคนอื่น แต่ระดับจิตของเราเนี่ยมันไม่ถึงขั้นนั้น เราดูและสังเกตได้ ใครที่มีภาวะจิตที่สูง ใครที่มีภาวะจิตที่ต่ำ การภาวนาก็คือการอบรมจิตนั่นเอง ถ้าเป็นการทำงานก็เป็นการฝึกงาน ก่อนที่เราจะทำความเข้าใจการภาวนานั้น ต้องเข้าใจความหมายของจิตเสียก่อน เพราะการเจริญภาวนานั้นมันเป็นขั้นระดับจิตแล้วคำว่าจิตก็คือความสั่งสม สั่งสมอะไร สั่งสมอารมณ์ สั่งสมสิ่งที่เป็นกุศลและสิ่งที่เป็นอกุศล สั่งสมทุกอย่างที่เราได้รู้ได้เห็น แล้วนำมาคิดปรุงแต่งเข้าไปอีก แล้วแต่จะปรุงแต่งในทางที่ดีหรือไม่ดีนั้น ก็ขึ้นอยู่กับผู้นั้น ถ้าคนที่มีจิตสั่งสมสิ่งไม่ดีไว้มากๆ ก็จะสังเกตเห็นได้ มันก็จะแสดงออกทางกาย ทางวาจา ทางพฤติกรรมต่างๆ ในด้านกลับกันที่สั่งสมแต่คุณงามความดีไว้ กิริยาอาการก็จะแสดงออกมาแต่เรื่องดีๆ จุดประสงค์ของการเจริญภาวนานั้น ก็เพื่อที่จะทำให้จิตของเรานะ มีสติสมาธิ ให้จิตจดจ่ออยู่ในเรื่องเดียว เช่น การสวดมนต์ ถ้าจิตเราไม่จดจ่ออยู่ที่ตัวหนังสือ มันก็จะอ่านผิดอ่านถูก นั่งสมาธิก็เหมือนกัน จิตเราไม่จดจ่อที่ลมหายใจ ไปจดจ่อในเรื่องอื่น ไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี้ อย่างนี้แหละเรียกว่าจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัว การทำงานก็เหมือนกัน เมื่อเราไม่มีสมาธิ มีใจจดจ่ออยู่ในเรื่องอื่น ความผิดพลาดในการทำงานก็อาจจะเกิดขึ้นได้ อาจจะเป็นอันตรายแก่ชีวิตของตนและเพื่อนร่วมงานก็ได้ เช่นเดียวกันกับการขับรถ เวลาขับรถก็อาจจะคุยโทรศัพท์ไปพร้อมกัน เมื่อเราไม่จดจ่อในการขับรถ แบ่งจิตไปจดจ่อกับการสนทนา เมื่อเกิดภาวะที่ไม่คาดคิดในขณะขับรถ ชั่ววินาทีเดียวในการตัดสินใจ มันอาจจะนำความเสียหายมาให้เราและครอบครัวก็ได้ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนแต่เกิดเพราะความประมาททั้งนั้น การอบรมหรือการเจริญภาวนา มีผลต่อการพัฒนาสติสมาธิมาก บางคนมีสติสมาธิสั้น มักจะบอกว่าอ่านหนังสือไม่ค่อยจำ ต้องเข้าใจว่าความจำของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีความจำที่ดี จึงใช้เวลาอ่านหรือท่องจำนิดหน่อยก็จำแล้ว แต่บางคนต้องใช้เวลามาก คืออ่านมากๆ หรือท่องบนมากกว่าคนอื่น แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่จำ เพียงแต่ใช้เวลานานกว่ากันเท่านั้น การที่เราฝึกอ่านหนังสือก็ดี ฝึกท่องจำหรือสวดมนต์ก็ดี ก็จะทำให้สติสมาธิของเราพัฒนาขึ้นจนมีกำลัง จนเป็นใหญ่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น จะยกตัวอย่างเช่น เราเคยทำงานกันทุกคนอยู่แล้วล่ะ และแต่ละคนก็ไม่มีใครรู้งานหรือเก่งงานมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ต้องฝึกหัดกันทั้งนั้น บางคนอาจจะใช้เวลานาน บางคนอาจจะใช้เวลานิดเดียว จึงมีความชำนาญ หรือเก่งขึ้นมาได้ สติสมาธิก็เหมือนกัน ถ้าฝึกอยู่เป็นประจำ ฝึกอยู่เรื่อยๆ สติสมาธิก็จะมีกำลังแน่วแน่ ตั้งมั่น มีความเป็นใหญ่ การเจริญสติสมาธิในทางพระพุทธศาสนานั้น ก็เพื่อให้จิตใจ อ่าเนี่ยตั้งมั่นแน่วแน่ สะอาดผ่องใสจิตบริสุทธิ์ เป็นจิตที่พร้อมที่จะใช้งาน ถ้าจะให้เปรียบเทียบ ก็เหมือนกับภาชนะที่สะอาดบริสุทธิ์ พร้อมที่จะนำไปใช้สอย จิตใจของเราก็เหมือนกัน พร้อมที่จะรองรับสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่ดีงาม นำมาปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเมื่อเรามีสติมีสมาธิแล้ว การศึกษาเรียนรู้การงานอะไรต่างๆก็จะประสบผลสำเร็จ ไม่มีความผิดพลาดเพราะความเป็นผู้ที่มีสติสมาธินั่นเอง เราสังเกตได้ง่ายๆ คนที่เคยบำเพ็ญมาก่อนหรือที่เรียกว่ามีบุญมาก่อน ทำอะไรก็จะดีไปหมด แต่คนที่ไม่มีพรสวรรค์ที่เรียกกันอย่างนั้น ทำอะไรก็จะไม่เข้าท่าเข้าทางหรือไม่ถูกกับจริตของตัวเอง อย่างคนชั่วเนี้ย จริตก็จะมักผูกพันไปในทางที่กระทำความชั่วไม่ดีไม่งาม และคนดีก็มักจะเอ็นเอียงในการกระทำความดีงามให้กับตัวเอง สติสมาธินั้น ถ้าเราเป็นคนทั่วไปอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นคนระดับประเทศล่ะ ความรู้ไม่มี มีแต่อำนาจ ถ้าใช้อำนาจโดยขาดสติสมาธิล่ะ เราก็เห็นเห็นกันอยู่ไม่ต้องอธิบายให้มากความ แล้วถ้าคนมีความรู้ดี เมื่อขาดสติสมาธิล่ะเขาก็จะใช้ความรู้โดยขาดสติสมาธิเพื่อไปทำร้ายผู้อื่นเราไม่ต้องบอกหรืออธิบายว่าใช้ในด้านไหน คนมีความรู้ถ้าขาดสติสมาธิแล้ว อันตรายกว่าคนที่มีอำนาจแต่ขาดสติ เพราะคนที่บ้าอำนาจโดยขาดความรู้จะหยิบจับอะไรเราพอจะเดาทางถูก แต่คนที่มีความรู้ใช้ความรู้โดยขาดสติสมาธิ คนจำพวกนี้อันตรายมาก เพราะเขาอาจจะใช้ความรู้นั้นละไปทำร้ายคนอื่น เช่น การใช้กฎหมายการใช้จารีต โดยไม่มีความผิด การเจริญภาวนานั้นใช่ว่าจะเห็นผลในคราวเดียว เหมือนกันกับที่เราศึกษาหาความรู้นั่นแหละ จะยกตัวอย่างที่เราสวดมนต์ก็ได้ เราสวดครั้งแรกอาจจะสวดผิดสวดถูก พอนานๆเข้าก็เริ่มมีความชำนาญสามารถสวดปากเปล่าได้การที่เราท่องตามหนังสือ ต้องใช้คำว่าท่องเพื่อจำต่างจากสวดเพราะจำได้จนชำนาญจึงเรียกว่าสวด เอาเป็นว่าต่างกันตรงนี้ แต่มีประเด็นอยู่ว่าการที่เราท่องจำต้องใช้การเพ่งตามตัวหนังสือ แล้วคอยฟังเสียงตามผู้อื่น แต่เมื่อไรที่เราสวดได้จนคล่องปากแล้วโดยไม่ต้องดูหนังสือตรงนี้แหละสำคัญ ปากเราสวดจิตเราจับ เมื่อไรที่จิตเราไม่จับมันก็จะทำให้ เราสวดผิดสวดถูก มันมีความต่างกันตรงนี้ และต่างมากเลยด้วยซ้ำ และอีกอย่างเมื่อเราสวดสาธยายโดยไม่ต้องดูหนังสือ ก็แสดงว่าภูมิความรู้ประสบการณ์ของเราด้วย บางคนคิดว่าไม่จำเป็นต้องสวดด้วยปากเปล่า สวดตามหนังสือก็ได้ คนที่สวดได้กับคนที่สวดไม่ได้ มันมีความต่างระดับการฝึกจิตในตัวของมันอยู่ เมื่อไรที่เราสวดได้ เราก็จะใช้งานด้วยการฝึกจิตมากขึ้น แต่ถ้าสวดไม่ได้ เราก็จะใช้งานตามากขึ้น การใช้งานจิตมากในเรื่องที่เป็นกุศลนั้น ถือว่าเป็นเรื่องดี ทำให้จิตมีกำลัง แต่ถ้าใช้งานจิตที่เป็นอกุศลนั่นล่ะ เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก จะทำให้จิตของเรานี่เหนื่อยล้า การเจริญภาวนาด้วยการสวดมนต์จึงเป็นอุบายสงบจิตของเราได้ในระดับหนึ่ง โดยที่จิตไม่ฟุ้งซ่าน ยิ่งสมองของเราว่างเท่าไร เราก็จะจำได้เร็วและมากเท่านั้น ยิ่งจิตของเราสงบว่างเท่าไร มันก็จะยกระดับจิตของเราขึ้นสูงโดยอัตโนมัติ สูงจากอะไร สูงจากความไม่ดี สูงจากความชั่วอกุศลกรรมทั้งหลาย ให้เข้าใจว่าอะไรก็ตามที่เป็นอุบายที่ทำให้จิตใจของเราสงบ โดยที่ไม่ก่อให้เกิดอกุศลธรรม นั้นเป็นการเจริญภาวนายกระดับจิตของเราให้สูงขึ้น ทำไมเราต้องสวดมนต์เจริญภาวนาบทเดิมซ้ำๆบ่อยๆ หรือทุกๆวันด้วยซ้ำ เพราะว่าเราไม่ต้องการเปิดโอกาสให้บาปอกุศลเนี่ยเข้ามาก่อกินจิตใจของเรา เหมือนสนิมเกาะกินเหล็ก หรือมีดที่เราใช้สอยอยู่ทุกวัน เมื่อไรที่เราไม่ใช้ สนิมมันก็จะก่อกินคมจนร่อย แต่ถ้าเราใช้บ่อยๆ มันก็จะยิ่งคม บาปก็เหมือนกัน เมื่อเราเผลอลืมตัว มันก็จะได้โอกาสเข้ามาแทนที่ ถ้าเราไม่เป็นคนละเอียด ไม่เป็นคนช่างสังเกต เราก็จะไม่รู้ว่ามันเข้ามาครอบงำเราในลักษณะไหน ยกตัวอย่างการทำความสะอาดนี้แหละ ใกล้ตัวเรามากที่สุด วันนี้อาจจะขี้เกียจ ผัดวันประกันพรุ่ง พรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ แรกๆก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอนานๆไปก็ติดเป็นนิสัย หรือสันดานไปเลย ความเกียจค้านเนี้ยเราต้องเอาความขยันหมั่นเพียรเข้าไปทำลาย ดังพุทธภาษิตที่ว่ามนทินแปดประการ มนไม่มีการท่องบนเป็นมนทิน บ้านเรือนไม่หมั่นเก็บกวาดเป็นมนทิน ความเกียจคร้านเป็นมนทินของผิวพรรณ ความประมาทเป็นมนทินของผู้รักษา ความประพฤติชั่วเป็นมนทินของสตรี ความตระหนี่เป็นมนทินของผู้ให้ อกุศลและบาปธรรมทั้งหลาย เป็นมนทินทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อวิชชาเป็นมนทินอย่างร้ายแรงกว่ามนทินทั้งหลาย การเจริญภาวนานั้นมันมีหลายระดับ อย่างการสวดมนต์นั้นถือว่าเป็นการเจริญภาวนาระดับกลาง ถ้าอย่างระดับทั่วๆไปก็เป็นการอบรมฝึกฝนตนพัฒนาศักยภาพ ก็ถือว่าเป็นการเจริญภาวนาในระดับเบื้องต้น ที่ทุกคนจำเป็นจะต้องมีสติสมาธิในการทำงาน แต่ว่าการเจริญภาวนาในระดับสูงๆขึ้นไปนั้น เป็นการเจริญภาวนาสังขารของเรา จะเรียกว่าวิปัสสนา คือพิจารณาเห็นกองสังขารว่า มันมีความไม่เที่ยง มีความเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเรา จิตของเราเราต้องชำระเอง ต่างจากร่างกายของเรา เราให้คนอื่นชำระล้าง ทำความสะอาดได้ แต่จิตใจของเรานั้น ไม่มีใครสามารถชำระล้าง ทำความสะอาดภายในของเราได้ กิเลสก็เหมือนกับวัชพืช เราต้องตัดต้องดายอยู่บ่อยๆ ถ้าไม่ตัดไม่ดาย มันก็จะเจริญเติบโตรกรุงรัง กิเลสในสันดานของเราก็เหมือนกัน มันจะเพิ่มมากขึ้นหรือน้อย มันก็ขึ้นอยู่กับเราจะข่มมัน เราจะต้องชำระล้างทำความสะอาดมันตลอดเวลา ฉะนั้นการเจริญภาวนาถือว่าเป็นการบำเพ็ญบุญที่ได้อานิสงส์มาก และเป็นการทำบุญที่ไม่ต้องลงทุนทรัพย์ แต่เป็นการลงทุนทั้งกายและใจ เพราะการทำบุญนั้น ใครทำคนนั้นก็ได้ ให้คนอื่นทำแทนไม่ได้ หรือให้คนอื่นทำให้ไม่ได้ เป็นของตัวเอง โจรลักขโมยไปไม่ได้ ทรัพย์สินเงินทองสามารถลักขโมยไปได้ แต่บุญกุศลแล้ว ไม่สามารถลักขโมยไปได้ ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว สมบัตินี้เป็นสมบัติเฉพาะตัว พระพุทธเจ้าจึงสอนไว้ว่า แม้การทำความดีนิดหน่อยก็อย่าได้ประมาท แม้จะเป็นเพียงเล็กน้อยหรือชั่วขณะ ถ้าจิตตั้งมั่นดีแล้ว ผลบุญกุศลก็มากอย่างหาประมาณไม่ได้ ภาวนาก็คือการอบรมสั่งสมคุณงามความดี ให้เกิดให้มีในตน ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางวาจาและก็ใจ เป็นการบำเพ็ญบุญอย่างหนึ่ง ที่ได้ผลบุญมากที่สุดในบรรดาการทำบุญทั้งหลาย